คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี สตรีมีครรภ์และคนชรามีหนี้โปรดใช้จักรยานในการรับชม อย่าลืม กดติดตาม กดรอบเดียวนะ และกดกระดิ่ง ยังไม่กดอีก
สวัสดีสวีดัตมิตรรักแฟนสล็อตป๋าเคทุกท่าน วันนี้ป๋าเคพาทุกท่านมาอยู่กับเกม Buffalo Win กระทิงดุ เกมนี้ขอบอกเลยว่าเวลาแตกแตกทะลุใจฮะ คูณไปเรื่อยๆฮะ ก่อนอื่นวันนี้ป๋าเคมีสิ่งดีๆจะมาบอกฮะ ว่าป๋าเคมีของมาด้วยฮะ ขออัญเชิญของแป๊บนึงฮะ
นะโม
เรียบร้อยเรียบร้อยของลงองลง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ของดีมีจริงฮะของดีมีจริง คนมีของอย่าลองดีฮะสตรีมีครรภ์อย่าร้องทักนะฮะ พูดพร่ำทำเพลงเข้าไปเลยดีกว่า มาด้วยทุนพันฮะทุนพันดันหมื่นตามคอนเซ็ปต์ครับ มาถึงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงฮะปรับเป็ดไปก่อนฮะ ปรับเป็ดเคาะไปเล่นๆฮะ10 ไม้ฮะ10 บาท10 ไม้ฮะเคาะไปเล่นๆก่อนฮะเริ่มกันเลยฮะไม้แรก นี่ฮะยังไม่มายังไม่มาของยังไม่มาอัญเชิญของที่
นะ
มาแล้วฮะเป็นไงฮะเป็นไงฮะ นี่นี่ นี่ นี่ ยังจะไม่มาโชว์อีกมาละมาละของมาช้าดีเลยฮะสงสัยสัญญาณไม่ค่อยดีฮะ นี่ไงฮะ นี่ไงฮะ ของอาจารย์เขาดีฮะอาจารย์เขาดีฮะ นี่ฮะมาแล้วฮะโอ้โหอัญเชิญของลงฮะบอกแล้วฮะ คนมีของอย่าลองดีสตรีมีครรภ์อย่าร้องทักฮะ เป็นไงฮะ ไม้แรก มาสวยๆครับ
Okay, are you
910 บาทฮะ
Well, baby, put it yours.
910 บาท
Block for day, but it's just like that.
ทุน 1,000 กำไร800ฮะตอนนี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วฮะไหลไปแล้วฮะ ตอนนี้นี่ฮะ free spin มาละ free spin มาละ โอ้ไม่เข้าไม่เข้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ นี่ฮะนี่ฮะแมวมาฮะเสือเอ้ยไม่ใช่แมวดิเสือ นี่ฮะนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ มาโอ้ เป็นไงฮะ280 บาทฮะไม้นี้ หมุนชิวๆไปฮะหมุนชิวๆไปฮะ ไปกันต่อครับไปกันต่อ นี่ฮะ ลืมบอกไปฮะตัวกระทิงนะฮะตัว
Okay, are you ready?
กระทิงฟูวายนะฮะ
Well, baby, put it yours. Block for day, but it's just like that.
ตัวกระทิง ฟูวายนะฮะ กระทิงเข้าหนึ่งแถวนี่ สบายใจได้เลยฮะ แถวกลางมาแล้วอย่างเงี้ยฮะ เจ้าพลายทรยศนะ ในเมื่อมีทุนแล้วเราก็ซื้อฟรีไปเลยฮะซื้อฟรีไปหนึ่งรอบครับ เคาะไปเรื่อยๆฮะ นี่ฮะ3 ตัวเป็น1ฟรีครับอ้าวจะมีอีกแล้วฮะอ้าว ซื้อฟรีไปหนึ่งรอบฮะเป็นไงฮะ รอบซื้อฟรีเป็นยังไงเข้ามาดูนะฮะ เราปั่นทุนมาแล้วฮะเราปั่นทุนเราเอากำไรมาเล่นฮะทุนเรายังคงเดิมฮะ นี่ฮะ รอบไปยังว่าวฮะรอบไปยังว่าวฮะ สงสัยต้องอัญเชิญของมาอีกรอบ ลงของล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 งของลงของลงว่าไง มาไม่สุดมาไม่สุดฮะ อย่าบอกว่า นึกว่าจะมีฟรีในฟรี ไปกันต่อฮะไปกันต่อฮะ นี่ฮะนี่ฮะวายแถวกลางเต็มแถว มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหมมีอีกไหม ไม่มีจ้า มีจ้านี่เสียงเบาเลยนี่ฮะมาอีกละมาอีกละ ใจเล่นกับป๋าเคตามมาได้ฮะ ในไลน์แอดที่ปักหมุดไว้ ใครทักมาทีหลังนี่ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะ ป๋าเคมีไลน์แอดปักหมุดไว้ฮะ เล่นตามมาเล่นตามมาเดี๋ยวจะบอกให้ว่าไปเล่นยังไง ซิกมาเมื่อไหร่ เรามีทุนนะมีทุนกลัวอะไรครับปรับไป50นะฮะ มีทุนนะ สัก10 รอบ รอบแรกเป็นไงฮะ นี่ฮะนี่ฮะรอบแรกว้าวไงฮะว้าวไงฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ฮะนี่ฮะมาแล้ว มาแล้วมาแล้วฮะมีฟรีมาเป็นสัญญาณฮะฟรีมาเป็นสัญญาณหยุดโอ้โห2ฟรีฮะ เข้าไหมฮะเข้าไหมฮะเข้าไหมฮะไม่เข้า ลุ้นสิ หัวใจทะลุเลย วันนี้มีของฮะวันนี้มากับของฮะแต่ของเหมือนจะไม่ค่อยทำงานฮะมาแล้วนางแมวป่ามาอีกแล้วฮะ ว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะตียังมาฮะมาคู่วายด้วย นี่ฮะยังมาฮะคูณ4ฮะ16คูณ4ครับ จุกจุกแล้วฮะจุกจุกแล้วฮะตอนนี้คูณ5ครับ20ไหม20ไหม20แล้ว22คูณ6นี่ไงมาพ่วงฟรีไงฟรี1ตัวแล้วฮะ มีมาอีกไหมถ้าฟรีในฟรีนี่ ตายเลยโอ้ย 4,200โอ้โห เป็นไงเป็นไงจุกไหม จุกไหม บอกแล้วฮะตามซิกมา RTP 98นี่เล่นได้เลยฮะวันนี้ ใครอยากได้ซิกตามป๋าเคมาฮะเดี๋ยวจะส่งซิกให้ ตามนี้ที่ปักหมุดไว้เลยในไลน์แอดเท่านั้นฮะ ไม่มีคอมเมนต์ฮะไม่ได้แจ้งในคอมเมนต์ฮะ กดดู description เองฮะมีแล้วเอาฟรีในฟรี ฟรีมาสิจ้าฟรีมาสิจ้า เป็นไงฮะฟรีเข้าแล้วฮะ นี่ฮะฟรีมาสิ ไปจ้ะหมายแรก หมายแรกของฟรีอย่าทำให้พี่เสีย เติมของ มาแล้วไงเห็นไหมของดีฮะของดีของดีอาจารย์ดังฮะของดีอาจารย์ดัง
You're listening to DJ PP.
ไปต่อไปต่อไปต่อไม่รอแล้วนะ นี่ไงฮะของดีอาจารย์ดังฮะของดีอาจารย์ดัง กระทุงไปสิจ้ากระทุงไปสิจ้า มาอีกสิจ้า คูณ4อยู่นะจ๊ะคูณ4อยู่นะจ๊ะ มาคูณ5แล้วจ้ะ สะสมแต้มไปจ้ะคูณ5จ้ะ คูณ6จ้ะ สะสมแต้มสะสมตัวไปสิจ๊ะ สะสมตัวไปสิจ๊ะ นี่ไงฮะของจริงมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ มาแล้วมาแล้ว โอ้โห วันนี้แตกหัวใจทะลุครับ แตกหัวใจทะลุ 2,000 ฮะโอ้โหไม้นี้ 2,000 7K ยังคูณ10นะฮะเหลืออีก3ปีว่าไงฮะคูณ10อีก3ปี มาหนักช่วงท้ายฮะมาหนักช่วงท้าย จบไม้นี้ไหม ไม้นี้ยังไม่จบฮะ ไม้นี้1,100ฮะไม้นี้1,100รอบเราไปทะลุหมื่นละทะลุหมื่นละฮะ เกมก็กำลังเข้า เพดานเราก็ถึงแล้ว เอาไงดีเอาไงดี คอมเมนต์บอกป๋าเคนะฮะ สถานการณ์แบบนี้พวกท่านทำไงฮะ ดูกันมาตั้งเยอะตามกันมาตั้งนานกด Subscribe ไปหรือยังครับ คลิกให้รอบเดียวก็พอนะครับไม่ต้องเบิ้ลนะฮะ หมายนี้ทะลุไป 2,100 ฮะว้าวยังเหลืออีก1ฟรีกับคูณ14นะฮะถ้าเข้ารอบนี้นี่ขี้แตก
You're listening to DJ PP.
สรุปไม้นี้ บวกไปจุกๆครับ 5,800 เพดานเราก็ถึงแล้วฮะ ทุนเราก็เกินทะลุแล้ว ตามเงื่อนไขครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมมานะครับอย่าลืมกด กระดิ่งกด Subscribe ให้ป๋าเคด้วยนะฮะ ขออาราธนาของออกไว้ก่อนฮะ ถ้าชอบกดใช่ถ้าไลค์กดแชร์ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ